นวันนี้เราจะไปเล่นแรงกับพ่อกันนะใช่ไหมครับพ่อ
ครับผมสวัสดีครับน้องๆเด็ก
ใช่ครับไปกันเลยเอ้ยพ่อกดหน่อย Let's go นี่เราอุ๊ย ทุกคนไม่ทัน โอ้ ไอส้มเมวัดโอ้โหชื่อคนนี้อย่างจริง
Wanted to fight alone, but it's hard when stuff is
โอ้ my god เราจะใส่ชุดนี้ไปเล่นนะทุกคนเพราะว่าเหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์หมัดด้วยทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆมันน่าจะยังไม่มีตอนนี้แต่มันอาจจะมีตอนหน้า แล้วมอนเห็นเขาใส่รองเท้าเนี้ยมันมันจะเหมือนเป็นรองเท้าแบบโพนี่เอ้ย รองเท้ายูนิคอร์นพูดผิด มา วันนี้เราไม่ได้เอา ส อะไรนะสกายวิงมานะทุกคน เราเอาเป็นสเก็ตบอร์ดเป็ดมานี่พ่อครับสเก็ตบอร์ดลูกน่ารักไหมสเก็ตบอร์ดเป็ด น่ารักมาก คือน่ารักจิมิ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
อยากได้เป็ดทุกคนเอ้ยมันมันเป็นเป็ดหรือมันเป็นห่านของคุณ เราก็ไม่รู้นะ ทำไมเขาลงไวกันจังอะ
ได้ปืนแล้ว
ลงอย่างไวอะ มีเท้า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้ส้มแมววัด แกรัดข้าทำไม ไอ้ส้มแมววัดทุกคน มารัดเรา ทำไมเขาทำแบบนี้กับเราได้ลงคอ เฮ้ยทุกคนเจอปืนที่อยากเล่นแล้ว นี่ไง พันยาก่อนทุกคน มองมองมามองมองที่ตรงใจ แต่พ่อเราไปกันยัง แต่รอทุกคน โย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 นี่ทุกคนไงเนี่ยทุกคนทุกคนเห็นมันเหมือนกันไหม เดี๋ยวมันจะเหมือนหมัดนิดนึงอ่ะมันจะเหมือนหมัดบูมรัตเตอร์ เฮ้ยทุกคนเราจะไม่ใส่อันนี้ เพราะมันจะดูไม่เหมือนหมัด เราต้องการสิ่งที่มันเหมือนหมัด อย่าบอกนะว่าตรงนี้มีลูกซองเล็กว่าแล้ว เมื่อกี้เหมือนมีใครขึ้นเท้านะ ถ้าดูไม่ผิด โอ้ my god ไปเราดีดไปตามเพื่อนกันเลย
ไปตรงนั้น
โอ้ยนะทุกคนเราน่าจะดีดเลยหรือว่าดีดพอดีเป๊ะๆ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พ่อดีดตามลูกมาเลย
ไปไหน
โทก้อน ทุกคนเอาไงดี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา เอามาแย่งรถไปแบบนี้เลยหรือไง ไม่ขี่หรอก มารัดกันแบบนี้ได้สังไหน
ของอยู่นี่
เออลืมไปเรามีที่ดีดนี่ว่ะเราจะงงทำไมทุกคน
ใครยิงพ่อวะ
มองมองมาพ่อเก็บของคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวดิเอาดิเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยแย่งไปเต็มเต็ม ทุกคนเราไปเอาโทก้อนดีกว่า เพราะว่าเราจะเล่นโทก้อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เราตาดีไหมทุกคน ฮะ
ช่วยด้วย ของตรงนี้
ดาวทุกคน แหมจะมาทำอะไร
ชุบดีเบอร์สามชุบเบอร์สามชุบ
พ่อพ่อชุบหน่อย พ่อ
ชุบ
ไปชุบหน่อย
ชุบ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พ่อ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบไหนตู้นั้นเหรอ
ชุบตู้เร็วๆพ่อ
ชุบตรงตู้เพื่อนชุบตรงตู
ตู้อยู่
้
ตรงตู้
ไหนอะ อ๋อ
ตู้บาทสีน้ำเงินนะที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะบาทสีน้ำเงินนี่มันเป็นรูปหัวใจสวย
เราขอโทษแทนพ่อเราด้วยนะพ่อเราเพิ่งมาเล่นใหม่ พ่อเราเพิ่งมาเล่นใหม่ขอโทษด้วย พ่อเราไม่รู้อะไร โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ my god
ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ยสวยงามสวยมากสวยมากสวยมาก มันมีกี่ตัวพ่อ
พ่อตายแล้ว
มันมีกี่ตัวมายิงพ่อ
แต่พ่อชุบไว้ตรงนี้ให้มังกรเกิดใช่ไหม
ใช่ อุ้ยมันมีคนมายิงลูก
ปิดเสียงให้เพื่อนได้ยินหน่อยก็ได้
ไม่เอาอะ ทุกคนมันมีคนมายิงเราอีกแล้วอะคือเราลงมาคือเราจะเลือดน้อยทุกครั้งไม่ได้นะ
เดี๋ยวคุยกับเพื่อนหน่อยลูก คุยกับเพื่อนหน่อยก็ได้ครับ
ไม่ได้ถ้าเปิดไมค์เสียงที่จะฟังมันอันนั้น
อ๋อไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวดูมังกรต่อ
ทุกคนเอาไงดี
มังกรไปเก็บเงินที่อันนั้นพ่อก็ได้นะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่มีตัวนั่นไง เอาไปเลย โอ้ยไม่เล็งหัวมันวะ
แกไม่รอดแน่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขึ้นไปข้างบนแล้ว อยู่หลัง
skill cooldown อยู่
ไอ้บอ อีกทีนึงอีกทีเดียว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไงวะ
แล้วมันไม่ตายด้วยอ่ะ เฮ้ยแต่มันล้มปะ อ้าวไม่ตาย เอาตาย เอาไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย คือมัน
ขอของหน่อย
ทุกคน คือมัน กี่ damage เนี่ย ทำไมเลือดมันเยอะจังวะ
ทำไมไม่ช่วยเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้ไหม
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
มาเลย
ข้างหลังโดดลงมาแล้ว
สวย อืม เขาจะไปชุบเราไหมอ่ะชุบ
แต่เขาก็ตีเขาได้นะ ไอ้พวกนี้บ่อยนะ นะ
ขอบคุณนะ
เขาไม่มียา ทุกคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลงมาแล้ว
ไม่รอดหรอกทุกคนอย่างเงี้ย เฮ้ย
ได้วะ เจ๋ง
แดง เรามาดูกันว่าเพื่อนจะเอาตัวรอดได้ไหม
เจ๋งว่าเพื่อนเจ๋งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเพื่อนโดน ยิงมาจากไหนอะ
คือเราเราเรายิงได้แต่กับตัวไหมเนี่ยทุกคน
มันเก็บได้กี่คิวลูก
ไม่ได้ หรือว่าได้ทุกหนึ่งคิวมั้ง เออใช่ทุกคนหนึ่งคิว หรือว่าสองคิว
เฮ้ยมามาแล้วจ้าเอ๋
จะเอ๋ เพื่อนจะยิงอยู่ข้างบนเพราะว่าข้างบนมันจะได้เปรียบกว่าข้างล่าง เก็บของอยู่ สวย
อื้อหือ
ซับระวังระวังระวัง
ระวัง
สวย
โอ้โหเจ๋งอ่ะ พ่อชุบคนไหนเนี่ยมังที่พ่อชุบอ่ะ
ทั้งหมดทุกคนเลย
ฮะ
ทั้งหมดทุกคนเลย
แล้วเหรอ
ทุกคนมาดูเพื่อนเรานะ อ๋อ
ทำอะไรอ่ะทำไมเป็นวงนั้นอ่ะ
ไม่รู้อะ อย่าอุ๊ยไม่นะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เกือบตายเลยนะเนี่ย ถ้าถ้ามีคนมายิงพอดีนะ อุ้ยไม่รอดอุ้ย รอดรอดรอด คน ให้มาเดากันนะว่าจะได้ที่เท่าไหร่
โดนไหมเอา <laughs>
เราก็ต้องมาดูนะว่า เขาจะชุบใคร
อย่าอย่าชุบพ่อแล้วกัน บอกบอกเพื่อนเลยก็ได้เลย
ไม่คะพ่อพ่อเปิดไมค์ว่า
ดูเขาจะชุบใคร
ไม่รู้เขาจะชุบ
ถ้าชุบพ่อมังกรก็เล่น
โอ้ยเขาชุบเพื่อนเขา
อืมไม่เป็นไร <coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็อันนั้นกดถูกใจเขาหน่อย นี่ไง เฮ้ยคนวิ่ง เห็นไหม
ชนเลย
อืม
อุ้ย
ระวัง
ไม่รอดด้านหลัง
เฮ้ยได้ได้ เก็บยา เพื่อนตึงอยู่มั้ง
ทีมแบบนี้แหละเจริญดี ทุกคน
เพื่อนเก่งนะ
ใช่แล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพื่อนเล่นเก่ง
ยิงมันดิทุกเพื่อน ยิงมัน สวย
เลย
ห้าคิวคนนี้สี่คิว
อื้อหือเจ๋งอ่ะ
เจ๋งมาก
แสดงว่าคอยคอย support เพื่อนคนนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว เขาเล่นกันเป็นทีมมากเลยเขาใส่ชุดเหมือนกันด้วย
อืม
กางเกงม่วงเหมือนกันของผม หน้าก็เหมือนกัน รองเท้าแตะคนนี้มาดูกันว่าจะเหมือน
พ่อเห็นคนได้ไหมพ่อยังมองไม่เห็นตัวเลย
เออเขาใส่รองเท้าแตะอันเดียวกันด้วย พ่อมองไม่ทัน น่ะเห็นไหม
เนี่ย โอ้ดาวอีกแล้วอ่ะ
อย่างตึงอ่ะ เพื่อนร่วมทีมแบบนั้นแหละเจริญ โอ้ อย่างเยอะ
และทำลายเลย
แล้วเพื่อนร่วมทีมก็รู้ด้วยนะว่า
โอ้เอ้ยเพื่อนเจ็บ เพื่อนล้มแล้ว
มันอยู่บนบ้าน
เขาหาใช่ไหมเขาหมุนหานะ
เห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะ ระวังหลัง ไม่หรอก
เดี๋ยว
ผู้สาวคนนี้อย่างตึงทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย